ถ้ามันมีอะไรเนี่ยมากระทบอุปโภคบริโภคในสหรัฐตัวเลข จี ดี พี เนี่ยกระทบแน่นอน สิ่งที่จะกระทบต่อตลาดหุ้นก็คือตลาดพันธบัตรค่าพันธบัตรมันร่วงลงมาเพราะมีใครไม่รู้เทขายพอร่วงลงมาสิ่งที่เกิดขึ้นนะดอกเบี้ยมันก็พุ่งขึ้นจีนเนี่ยที่ขายขายพันธบัตรดอลลาร์เอาเงินที่ได้เนี่ยไปซื้อพันธบัตรยูโรซื้อพันธบัตรเงินเยนแล้วก็ซื้อทองคำการขายแต่ละครั้งเนี่ยมันจะเป็นต้องขายเยอะมันกระเพื่อมแล้วทำให้ตลาดทุนในสหรัฐเนี่ยหวั่นไหวพอสมควรตลาดพันธบัตรตลาดหุ้นตลาดเงินเนี่ยนะฮะของสหรัฐเนี่ยมันเป็นจุดอ่อนฉากสำคัญต่อไปเนี่ยที่จะต้องดูเนี่ยคือฉากตลาดเงินตลาดทุน
มีมีข้อมูลจาก Facebook ของอาจารย์นะครับผมได้อ่านแล้วก็ผมก็เลยมีข้อข้อสงสัยหรือข้อทักถามนิดนึงนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยประเทศจีนเนี่ยมีอุตสาหกรรมที่เรียกว่าอุตสาหกรรมเบาเนี่ยที่ที่เป็นเป็นหลักในการที่จะทำให้ได้รับประโยชน์สูงสุดในการที่ขายของให้สหรัฐเราจะไม่พูดถึงสินค้าที่มันเป็นสินค้ามือถืออิเล็กทรอนิกส์อะไรนั้นเป็นบริษัทสหรัฐมาตั้งแล้วก็ประเทศจีนได้แค่แรงนะฮะสิ่งที่ประเทศจีนได้คือสินค้า consumer product ซึ่งสหรัฐก็มีความจำเป็นที่จะต้องจะต้องใช้อยู่แล้วผมเลยมองว่างานนี้ จีนเจ็บมากเพราะว่า เอส เอ็ม อี ก็จะเจ๊งกันไปเลยเลยนานาดนะฮะแล้วก็จะปิดโรงงานกันไป สหรัฐเองก็จะขาดสินค้าราคาแพงไม่ว่าของมันไม่หาไม่ได้ด้วยซ้ำไปเพราะโรงงานไม่มีออเดอร์เขาก็ต้องปิดอ่ะนะไม่สามารถจะเดินยืนอยู่เฉยๆรอออเดอร์ได้ผมก็เลยคิดว่าโรงงานก็จะปิดไปบางส่วนนะฮะแล้วมีที่ยั้งได้อยู่ได้ก็จะเปิด รอเอาออเดอร์อยู่คราวนี้การรอออเดอร์ปุ๊บถ้าออเดอร์มันมาแล้วมันมันไม่มีคนผลิตมันก็เป็นปัญหาเดียวกันอยู่ ผมเลยถามอาจารย์ว่าถ้าอาจารย์เขียนใน Facebook เนี่ยผมก็สงสัยนะฮะว่าในกรณีของสหรัฐเนี่ยทางด้านผู้บริโภคเนี่ยสินค้า consumer product มันจะขาดตลาดอย่างยิ่ง ในเร็วๆนี้อาจารย์คิดว่าพอถึงเวลานั้นทรัมป์คงยกธงขาวไหมครับหรือว่าทรัมป์ยังจะยืนหยัดต่อไปเพราะผู้บริโภคจะเดือดร้อนอย่างยิ่ง
ผมดูแล้วเนี่ยนะฮะคือทรัมป์เนี่ยเขาเขาถือว่าเขาเนี่ยเป็น ประธานาธิบดีผู้นำของประเทศที่เป็นมหามหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่มีทางยกธงขาวแบบง่ายๆเขาก็ต้องการพยายามที่จะขอให้จีนมาเหมือนกับมาสร้างบรรยากาศเนี่ยนะฮะเพื่อที่จะเปิดทางให้เขาเนี่ยสามารถจะลดอะไรต่างๆลงมาได้
ครับ
แล้วเขาพูดมาตลอดเวลานี้คือ ติดต่อมาได้แล้วนะฮะโทรศัพท์มาได้แล้วแต่รู้สึกว่ารอแล้วรออีกเนี่ยยังไม่มีโทรศัพท์
ไม่ไม่โทรแน่ผมดูแล้วไม่โทรแน่
ไม่โทรไม่โทรครับ แต่ไอ้ที่ที่มันตลกคือว่าเราจะเห็นเนี่ยผมผมดูเขาแถลงข่าวอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยมีผู้สื่อข่าวคือเขาพูดออกมาเหมือนกับจีนติดต่อมาแล้วนะฮะ ผู้สื่อข่าวก็มีคนหนึ่งก็จี้เข้าไปถามเขาเลยบอกสีจิ้นผิงหรือเปล่าที่ติดต่อเข้ามาเขาเขาบอกบอกบอกไม่ได้ใช่ไหมฮะแล้วเขาถามแล้วติดต่อมาระดับไหนอะไรยังไงเขาก็พูดแบบกลบเกลื่อน
ครับ
คือจริงๆผมคิดว่าไม่มี แล้วถ้าจีนนะฮะถ้าจีนเนี่ยนะฮะเขาย่อมเห็นแถลงข่าววันนี้นะเขาก็ต้องรู้ว่าทรัมป์เวลานี้เดือดร้อนในใจ
ไม่มี ครับ ครับ
เขาก็ต้องพยายามแสดงให้คนอเมริกันเนี่ยมองเข้าใจว่าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวว่าจีนเขาจะยอมแพ้แล้วนะฮะแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยในข้อเท็จจริงเนี่ยมันยังไม่เกิดและมันจะไม่เกิดง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยขบวนการเนี่ยนะฮะผมดูแล้วเนี่ยและยิ่งเวลานี้เนี่ยมันกำลังจะเข้าสิ้นเดือนเมษาแล้วก็พอต้นเดือนพฤษภาเนี่ยมันหยุดยาว
อืม อือ ๆ ครับ ครับ ครับ
ปกติถ้าพอหยุดยาวแล้วเนี่ยคนงานจีนก็จะก็จะกลับ
ครับ
กลับไปถิ่นฐาน
ครับ
ขณะนี้นะฮะโรงงานไอ้พวกอุตสาหกรรมเบาเนี่ยถ้าโรงงานไหนเนี่ยเน้นออเดอร์เนี่ยจากอเมริกาเนี่ยสัดส่วนที่สูงอันนี้ต้องยอมรับเลยว่าไปไม่รอดแล้วเวลานี้ก็หลายโรงงานก็ปิดคนงานพวกนี้นะฮะก็จะก็จะกลับไป
ครับ
กลับไปอยู่ถิ่นฐาน
อืม อืม
แต่ถามว่าพวกนี้มันจะทำให้เกิดปัญหาทางการเมืองต่อสีจิ้นผิงหรือเปล่าเนี่ยผมดูแล้วไม่นี่คือมันกลับไปฐานเดิมเขาคงจำได้ว่าสมัยก่อนเขาก็อยู่แบบแบบปากกัดตีนถีบอยู่ในจังหวัดเหล่านี้นะฮะแล้วในที่สุดเนี่ยมีจังหวะที่ย้ายเข้าไปที่กวางเจาก็ดีไปเซี่ยงไฮ้ก็ดีเนี่ย
ครับ อืม ครับ ครับ
แล้วลืมตาอ้าปากได้ช่วงหนึ่งแต่ตอนนี้สถานการณ์มันไม่ดีก็ต้องกลับไปแล้วโอกาสที่โรงงานที่ที่มันปิดไปแล้วเนี่ยอย่างนี้เนี่ยจะต่อให้มีออเดอร์กลับมาเนี่ยนะฮะจะเปิดกลับใหม่ผมคิดว่ายาก
ครับ
ผมคิดว่ายากเพราะฉะนั้นเนี่ยการผลิตไอ้สินค้าอุตสาหกรรมเบาเนี่ยที่จะเหลืออยู่ได้ก็คือที่ไปทั่วโลกนะฮะ
อืม
แต่มันจะน้อยลงเพราะว่าการกินการใช้พวกสินค้าอุตสาหกรรมเบาเนี่ยทั่วโลกเนี่ยมันไม่มีใครที่กินแบบแบบหลากหลายนะเกินเหตุเนี่ยเท่ากับสหรัฐนะ
อืม อืม
ผมยังจำได้ว่าผมเข้าไปครั้งแรกเลยเนี่ยที่ไปที่อเมริกาเนี่ยแล้วไปเดินในในวอลมาร์ทอะไรเนี่ยนะฮะ
อืม
ในแต่ละ section ที่ผมตะลึงเลย อย่างสมมติเราจะซื้อไอ้ไอ้ไหมขัดฟันเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
โอ้ยมันแต่ละยี่ห้อเนี่ยนะมันจะมีให้เลือกเนี่ยตั้งแต่ฟันห่างฟันทีฟันโน่นฟันนี่อะไรเนี่ยนะฮะเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะการที่จะมีไอ้เรียกว่าทางเลือกเนี่ยในแต่ละสินค้าได้มากอย่างนั้นเนี่ยมันต้องมีโรงงานผลิต
อืม ครับ
ที่สามารถทำได้เนี่ยจากจีนน่ะเป็นหลักนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอพอตลาดสหรัฐเนี่ยเรียกว่าฝ่อลงเนี่ยแน่นอนการผลิตในจีนเนี่ยนะฮะผมว่าจะไปที่อื่นเนี่ยยังมียังมีแต่มันจะไม่หลากหลายเท่าละมันจะไม่กินใช้แบบอูฟูเนี่ยเท่ากับตลาดสหรัฐนะฮะ
อืม ครับ อืม
สิ่งที่เรากังวลก็คือว่าแล้วมันจะทำให้ประเทศอื่นเนี่ยเริ่มตั้งกำแพงภาษีกับจีนเพราะกลัวสินค้าเนี่ยนะฮะจะเข้าไปแล้วเนี่ยจะไปเบียดบังไอ้การผลิตในประเทศเหล่านั้นหรือไม่ซึ่งอันนั้นเดี๋ยวเราอาจจะต้องคุยกันอีกทีนึงว่าอาเซียนเราควรจะทำกันอย่างไร
อืม
ทีนี้พอมาอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยในฝั่งในฝั่งสหรัฐเนี่ย สหรัฐเนี่ยเป็นประเทศที่เรียกว่าเคยตัวนะฮะต่อการกินการใช้แบบเต็มที่นะฮะแล้วก็รัฐบาลก็เข้าไปดูแลอุ้มชูมาตลอดเลยพอสินค้าอุปโภคบริโภคอุตสาหกรรมเบาเนี่ยมันไม่มีมันขาดตลาดจะหาแหล่งแทนเนี่ยอาจจะได้แต่ราคาจะแพงไม่ว่าจะมาจากยุโรปนะฮะหรือมาจากประเทศ emerging market อื่นเนี่ยมันราคามันก็จะแพงและจริงๆผมคิดว่ามันจะกลายเป็นว่าหลายๆอันเนี่ยไม่มีใครเขาผลิต เพราะว่าจีนเนี่ยมันมันผลิต
อืม
volume ใหญ่มากเพราะฉะนั้นอย่างที่ว่านะฮะไหมขัดฟันฟันถี่ฟันห่างฟันอะไรไอ้ประเทศอื่นมันไม่ผลิตซอยย่อยแบบนี้นะฮะนี่ความไม่พอใจของคนอเมริกันเนี่ยมันจะขึ้นสูง
อืม
มันจะเกิดแรงกดดันไปที่ทรัมป์เพราะว่าสิ้นปีหน้ามันมีการเลือกตั้ง
อืม
midterm แล้วเลือกตั้ง midterm เนี่ยนะฮะสภาล่างเนี่ยล้างกันหมดเลยนะเริ่มเลือกตั้งกันใหม่เนี่ยเพราะสภาล่างนี่ก็เลือกทุกสองปี สภาบนฮะก็เลือกหนึ่งในสาม
ครับ
ขณะนี้นะฮะ Republican เนี่ยนะทรัมป์เนี่ยชนะทั้งสามอย่างคือทั้งทำเนียบขาวสภาสูงและสภาล่างถ้าหากว่าไม่สามารถจะแก้ปัญหาในเรื่องของไอ้สงครามการค้ากับจีนได้ทันท่วงทีนี่นะโอกาสที่จะพลาดการเลือกตั้ง
อืม
midterm ในปลายปีหน้านี่ค่อนข้างจะสูงทีเดียวเพราะฉะนั้นออกแนวนี้เนี่ยนะฮะเวลานี้มีคนเริ่มพูดแล้วว่าถึงเวลาที่ทางสภาในในสหรัฐเนี่ยถึงแม้ว่านะฮะเวลาเนี่ยเอ่อ
ครับ
Republican เนี่ยเรียกว่าคุมเสียงอยู่เกินกว่าครึ่งก็ตามเนี่ยมันชักจะเริ่มเนี่ยมี Republican บางคนเนี่ยที่มองแล้วบอกว่าถ้าทรัมป์ไม่กลับหลังหันเนี่ยนะ
อืม
เลือกตั้งคราวหน้าเนี่ยพรรคก็แพ้แน่นอน
อืม
แล้วกำลังจะคิดบอกว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นอาจจะไปจับมือกับเดโมแครต
อืม
แล้วหรือไอ้กฎหมายเนี่ยซึ่งเดิมคือคือตามหลักแล้วเนี่ยการกำหนดภาษีนะขาเข้าเนี่ยสำหรับประเทศเนี่ยนะฮะแบบชนิดใหญ่โตแบบนี้มันควรจะเป็นอำนาจของรัฐสภาบังเอิญในอดีตเนี่ยนะฮะรัฐสภาเขามอบไปให้ประธานาธิบดีถ้ามีกรณีฉุกเฉินถ้ามีกรณีที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของประเทศอะไรเงี้ยประธานาประธานาธิบดีเดินหน้าได้เลยเขาก็กำลังจะมีการดีเบตกันว่าถึงเวลาจะเอาตรงนี้นะอำนาจตรงนี้กลับคืนมาจากทรัมป์หรือยังเนี่ยเวลาที่ขบวนการทั้งหมดเนี่ยมันจะทำให้เกิดการปั่นป่วนเนี่ยในแวดวงการเมืองของสหรัฐเนี่ยคือการเมืองจีนเนี่ยจะนิ่งนะฮะการเมืองสหรัฐเนี่ยผมว่าจะกระเพื่อมแต่ว่าโดยรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยนะฮะผลกระทบเนี่ยในแง่ต่อตัวเลข จี ดี พี อะไรเนี่ยทั้งสองประเทศอาจจะไม่ถึงกับมากเพราะว่าการส่งออกไปสหรัฐเนี่ยคิดเป็นส่วนสัดส่วน จี ดี พี ของจีนมันแค่ประมาณ สอง สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะส่วนสหรัฐก็เหมือนกันว่าการนำเข้าจากจีนเนี่ยคิดเป็นสัดส่วนที่แค่ประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของ จี ดี พี เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ผลกระทบต่อตัวเลข จี ดี พี เองเนี่ยสองประเทศเนี่ยมีแต่ว่าเขาคงสามารถที่จะเรียกว่าใช้มาตรการทางการคลังเนี่ยเข้าไปสนับสนุนได้แต่สหรัฐเนี่ยเวลานี้มีจุดอ่อนมากเลยในแง่ของไอ้ตลาดเงินตลาดทุนนะ
มีข้อมูลอีกตัวหนึ่งที่อาจารย์ได้เขียนใน Facebook นะเรื่องเกี่ยวกับตลาดทุน ตลาดทุนจริงๆแล้วเนี่ยการการดูช่วงนี้มันจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับพันธบัตรราคาที่มันผันผวนมากเลย ผมอยากสอบถามอาจารย์ว่าในตอนนี้ในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยตลาดพันธบัตรเนี่ยมันถูกป่วนด้วยใครและใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร เบื้องหลังมันเป็นยังไงครับอาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยสิครับเชิญครับ
ต้องเริ่มต้นอย่างนี้นะนะฮะการบริโภคอุปโภคบริโภคเนี่ยของภาคเอกชนเนี่ยนะในสหรัฐเนี่ยในตัวเลข จี ดี พี เนี่ยนะอุปโภคบริโภค consumption เนี่ยเท่ากับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันมีอะไรเนี่ยมากระทบอุปโภคบริโภคในสหรัฐเนี่ยนะฮะตัวเลข จี ดี พี เนี่ยกระทบแน่นอนถ้าเราย้อนไปอีกหน่อยหนึ่งนะฮะไอ้คนที่อุปโภคบริโภคหนักๆในสหรัฐในขณะนี้ปรากฏว่าไงรู้ไหมฮะคน สิบเปอร์เซ็นต์ แรกเนี่ยคน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่รวยสุดเนี่ยนะฮะ เป็นคนที่กินใช้เนี่ยถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดเนี่ยประเภท สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของการกินการใช้ทั้งหมดเลยการอุปโภคบริโภคทั้งหมดลองนึกถึงว่าคนที่รวยสุด สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะความรู้สึกในการที่จะเปิดกระเป๋าออกไปกินข้างนอกเนี่ยนะฮะซื้อของแพงมามากินมาใช้เนี่ยนะฮะ มันจะไปกับสภาพของตลาดหุ้นเนี่ยพอสมควรเพราะว่าทรัพย์สินของคนเหล่านี้นะฮะมันอยู่ในตลาดหุ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีอะไรเนี่ยมากระทบตลาดหุ้นเนี่ยนะฮะเรียกว่ายันกันไม่อยู่เนี่ยอันเนี้ยแน่นอนนะฮะทรัมป์ก็ต้องเข้าใจแล้วว่ามันจะกระทบต่ออุปโภคบริโภคในสหรัฐแล้วจะไปกระทบต่อ จี ดี พี สิ่งที่จะกระทบต่อตลาดหุ้นก็คือตลาดพันธบัตรสิ่งที่เราเห็นเนี่ยนะฮะในในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคืออยู่ดีๆเนี่ยราคาตลาดพันธบัตรราคาพันธบัตรมันร่วงลงมาเพราะมีใครไม่รู้เทขายพอร่วงลงมาสิ่งที่เกิดขึ้นดอกดอกเบี้ยมันก็พุ่งขึ้น ดอกเบี้ยเนี่ยนะฮะของพันธบัตรสิบปีเนี่ยจากระดับประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปถึง สี่จุดห้า เลยหลังจากนั้นมันมันนิ่งมันคามดาวมันมันเริ่มสงบลงมันก็ลดลงมาหน่อย ปัญหาคือถ้าเกิดไอ้จากสี่ขึ้นไปเป็น สี่จุดห้า แล้วตอนนั้นเนี่ยนะฮะมันพรวดขึ้นไปถึงระดับห้าทะลุห้าขึ้นไปเนี่ยตลาดหุ้นมันก็จะ มันก็จะเดือดร้อนเลยเพราะว่าตลาดหุ้นเนี่ยนะฮะในสหรัฐเนี่ยมันนำโดยนางฟ้าทั้งเจ็ดนางฟ้าทั้งเจ็ดเนี่ยนะฮะเป็นหุ้นเนี่ยนะฮะซึ่งราคาหุ้นวันนี้นะเอามาจากกำไรที่เขาคาดหวังเอาไว้ในอีกสิบปียี่สิบปีสามสิบปีข้างหน้ามากไปไกลไปไกลซะจนพออัตราดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยนะฮะการคำนวณออกมาเป็นราคาปัจจุบันเนี่ยมันจะร่วงร่วงลงมาเลยนะฮะอ่ะตรงนั้นเนี่ยประการที่หนึ่งประการที่สองเนี่ยอย่าลืมนะฮะว่าไอ้หุ้นนางฟ้าเนี่ยทั้งเจ็ดเนี่ยก่อนนั้นเนี่ยมันมีการพัฒนา เอ ไอ ของจีนเนี่ยที่ออกมาแล้วเนี่ยทำให้เห็นเลยว่าโอ้การที่พวกเนี้ยนะฮะไปลงทุนสร้างไอ้ Data Center อะไรใหญ่โตเนี่ยนะฮะ เทียบกับกรณีของ DeepSeek อาจจะไม่จำเป็นอาจจะไม่จำเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเนี่ยไอ้ตลาดหุ้นของสหรัฐเนี่ยมันมีความอ่อนเรียกว่าอ่อนแอนะฮะในตัวของมันอยู่แล้วถ้าเกิดปัญหาจากตลาดพันธบัตรเกิดมีคนเทขายดอกเบี้ยพุ่งกระฉูดมันก็จะยิ่งกระทบตลาดหุ้นเนี่ยหนักขึ้นไปทีนี้พอกลับมาที่คุณธานีถามว่าแล้วใครเป็นคนเทขายก่อนหน้านี้ผมวิเคราะห์ผมจำไม่ได้ว่าวิเคราะห์ให้คุณธานีหรือใครเนี่ยว่าฟังว่าผมไปดูอย่างนี้ฮะผมไปดูว่ามีการเทขายก็จริงเนี่ยนะแต่ถามว่าไอ้ตัวไหนเนี่ยขยับขึ้นก็ไปดูปรากฏว่าค่าเงินยูโรเนี่ยสูงขึ้น ค่าเงินเยนสูงขึ้นผมก็เลยเดานะฮะตอนนั้นเนี่ยว่าโอ้นี่คนขายเนี่ยคือคือนักลงทุน ยุโรปแล้วก็นักลงทุนญี่ปุ่นใช่ไหมฮะที่ไหนได้ เมื่อสองวันมานี้เองเนี่ยนะฮะ Deutsche Bank เนี่ยเพิ่งออกข้อมูลออกมาบอกว่าลูกค้าของเขาเนี่ยนะฮะที่เป็นจีนเนี่ยนะฮะซึ่งเขาไม่ได้บอกนะว่าเป็นทางการหรือเป็นเอกชนแต่ลูกค้าของเขาจีนเนี่ยที่ขาย ขายพันธบัตรดอลลาร์นะฮะ แล้วเอาเงินที่ได้เนี่ยไปซื้อพันธบัตรซื้อสามอย่างซื้อพันธบัตรยูโรซื้อพันธบัตรญี่ปุ่นแล้วก็ซื้อทองคำเราถึงได้เห็นนะฮะว่าพอออกไปอย่างนี้แล้วเนี่ยนะฮะค่าเงินยูโรมันถึงได้ขึ้นค่าเงินเยนก็ขึ้นด้วยแล้วก็เงินราคาทองคำก็ขึ้นไปด้วยถ้าเป็นอย่างนี้นะฮะมันก็เป็นการแสดงชัดเจนเลยว่าจีนเนี่ยแสดงพลังวันนั้นเนี่ยแสดงพลังให้สหรัฐทีนี้พอมาถึงวันนี้นะสถานการณ์ในการเจรจาเนี่ยนะฮะทางสหรัฐก็ง่วนออกแนวที่เขาประกาศเอาไว้เดิมก็คือว่าจะต้องเจรจาแล้วหาคนที่เป็นสมัครพรรคพวกเพื่อจะมาร่วมกันสร้างกำแพงสร้างป้อมปราการล้อมจีนถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะฮะเวลาเนี่ยผมว่าจีนเนี่ยนะฮะถ้าเกิดจะทำให้ตัวเองเนี่ยนะฮะมีความได้เปรียบเนี่ยอาจจะเข้าข่ายอาจจะตัดสินใจมีการขาย พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐออกมาอีกการขายแต่ละครั้งเนี่ยมันจะเป็นต้องขายเยอะนะไม่จำเป็นต้องขายเยอะแต่ว่ามันกระเพื่อมแล้วทำให้อัตราดอกเบี้ยสูงขึ้นเนี่ยนะฮะ จะทำให้ตลาดทุนในสหรัฐเนี่ยหวั่นไหวพอสมควรเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ย ตลาดพันธบัตรตลาดหุ้นตลาดเงินเนี่ยนะฮะของสหรัฐเนี่ยมันเป็นจุดอ่อนมันเป็นจุดอ่อนแล้วมันเป็นจุดอ่อนที่ผมคิดว่านักวิเคราะห์นักคอยติดตามเวลานี้เนี่ยนะฮะเหมือนกับเป็นละครฉากใหญ่นะฮะฉากสำคัญต่อไปเนี่ยที่จะต้องดูเนี่ยคือฉากตลาดเงินตลาดทุน
ผมว่าจุดอ่อนที่จีนมองเห็นนะอย่างที่อาจารย์ได้พูดวิเคราะห์ไปก็คือหนึ่งก็คือว่าสินค้า consumer product ของจีนที่ขายในสหรัฐ แล้วก็อันที่สองก็คือพันธบัตรก็คือจุดอ่อนอีกอันหนึ่งที่เขาเรียกว่ามันเป็นอาวุธ แต่ไม่ใช่อาวุธมหาประลัยเป็นอาวุธที่เรียกว่าค่อยๆซึม ยกยกมาใช้ทีหนึ่งก็เจ็บทีหนึ่งนะฮะมันก็อาจจะเป็นระยะยาวไป ก็คงไม่สามารถเทขายทั้งหมดได้ ถ้าเทขายทั้งหมดจีนก็เจ๊งเหมือนกันนะฮะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร